ตอนนี้ทาง YouTube ของเรามีแฟนเพจให้ทุกคนมากดติดตามกันแล้วนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ ใครมีอะไรสอบถามได้เลย ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่ในแมพDragon adventures วันนี้เราจะมาบอกว่าขวดยาแต่ละขวดมันใช้สำหรับอะไร แล้วก็ยานีออนนี่ต้องทำยังไง เอ้ยไม่ใช่สีนีออนนี่ต้องทำยังไงนะคะ ก็ อย่างแรกนะคะสีนีออนนะคะมันต้องใช้ยาไอขวดพื้นผิวยาพื้นผิวนะคะ ในการสุ่ม คือต้องมีเยอะอะถ้าใครคิดว่าตัวเองดวงไม่ดีนะ ก็สุ่มไปเรื่อยๆสุ่มไปเรื่อยสีนีออนก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ใช้ไปเรื่อยๆอ่ะก็ยาพื้นผิวก็จะมีอยู่3-4ประเภทก็คือประเภทที่1ก็คือเนี่ยยาพื้นผิวช่องที่1มันจะเป็นบอกเลยว่า อันนี้เลข1นะช่องที่1นะใช้กับช่องที่1นะเดี๋ยวไม่รู้อีกช่องที่1คืออะไร อันนี้ลูก <laughs> เก็บทำไมอ่ะ <laughs> เนี่ย อันนี้พื้นผิวช่องที่1อันนี้ช่องที่2ช่องที่2นี่ช่องที่3เห็นไหมพื้นผิวของน้องมังกรมันจะไม่เหมือนกันเราก็สามารถเปลี่ยนพื้นผิวด้วยยาพื้นผิวช่องที่1อันนี้ช่องที่2แล้วก็ช่องที่3อยู่ในกระเป๋าเรา เราไม่ได้ซื้อเราตกปลาได้มา อันนี้ช่องที่3ส่วนอันนี้มันจะสุ่มทั้ง3ช่องเลย ก็แล้วแต่ดวงว่าใครจะได้ช่องได้พื้นผิวอะไร ก็สุ่มไปเรื่อยๆ มันก็จะได้สีนีออนเอง แล้วก็ยาขวดที่2คือ ยากลายพันธุ์ ส่วนไอยากลายพันธุ์นี่มันใช้ยังไงก็คือ เวลาเราไปใช้กับน้องมังกรน้องมังกรก็จะกลายพันธุ์นะ ไม่ได้กลายพันธุ์แบบเปลี่ยนเป็นตัวประหลาดอะไรขนาดนั้นนะ ก็คือกลายพันธุ์อะเหมือนน้องตัวเนี้ย ตอนแรกไม่มีไอ้วงไม่มีเส้นอะไรพวกนี้ไม่มีหนวดอะไรพวกเนี้ย ก็เวลาเรากลายพันธุ์มาก็มันจะมีไอ้วงขึ้น คือกลายพันธุ์หนึ่งครั้งก็จะมีอะไรขึ้นมาหนึ่งอย่างอะไรเงี้ยกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆกลายพันธุ์เรื่อยๆเนี่ยอันนี้ก็มันจะมีสิ้นสุดการกลายพันธุ์ อันนี้ก็กลายพันธุ์ได้แค่5ใช้ได้แค่5นะโอเคไอขวดยาที่3นะคะขวดยาที่3อันนี้ก็จะเป็นยาเปลี่ยนธาตุ ยาเปลี่ยนธาตุอันนี้เรามีอยู่สองแบบก็คือ ยานี้มันจะเปลี่ยนธาตุธรรมดาก็คือพวกธาตุไฟหญ้าน้ำอะไรพวกนี้เป็นธาตุธรรมดาของเงามังกรอะไรอย่างงี้ส่วนไอ้ขวดเนี้ยไอ้ขวดอันนี้จะพิเศษหน่อยก็คือจะมีธาตุพิเศษคือสุ่มธาตุพิเศษออกมาเราไม่รู้จะได้ธาตุอะไรมั่งนะก็ ไปดูยาขวดที่3กัน <laughs> ยาขวดที่4อันนี้ยาขวดที่4นะคะมันจะเป็นยาเปลี่ยน สีน้องมังกรอันนี้ก็คือ ตามสีขวดเลยก็คืออันนี้มันเป็น สีแตงโม เราไปใส่ให้น้องมังกรก็น้องมังกรจะกลายเป็น สีแตงโมเราก็กินน้องมังกรเอ้ยไม่ใช่เราก็ น้องมังกรจะเป็นสีแตงโม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ยาเปลี่ยนสีเหมือนกันก็จะเป็นสีตามขวดนี้ แล้วก็ยาเปลี่ยนสี สีน้องมังกรเนี่ยมันก็มี อีกแบบหนึ่งอันนี้นี่ เป็นแบบนี้ ก็มันจะเหมือน ยา สีผิวเลยยาเปลี่ยน พื้นผิวเลยก็คือมันจะมีพวกช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3แล้วก็อันนี้จะเป็น อันเนี้ย <laughs> รูปร่างเนี้ยให้ จำไว้ว่ามันสุ่มนะมันไม่ได้ ไอ้นี่มันเป็นสุ่มสีนะ อันนี้ก็เป็นสุ่มทั้ง3ช่องเลยว่าเราจะได้สีอะไร ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสุ่มช่องที่3ว่าเราจะได้สีอะไรเนาะ เราไป ยาต่อไปกันเลย ยาตัวต่อไปคือยาพื้นผิวนะคะก็คืออันนี้มันจะเปลี่ยนพื้นผิวทั้ง3พื้นผิวเลย พื้นผิวทั้ง3ก็จะไม่เหมือนกันนะให้ดูดีๆนะเพราะว่ายามันมีอยู่2ประเภทก็คือยาพื้นผิวกับ ยาสุ่มสีนะยาสุ่มสีเป็นอย่างนี้ อ่านดีๆนะเนี่ยพื้นผิว สีผิว อันนี้ก็เปลี่ยนสีผิวเหมือนกัน3สีผิว3สีผิวก็จะไม่เหมือนกันเลยอะไรอย่างนี้ เพราะว่าถ้าสมมุติเราใช้ยาเนี้ยบางทีมันก็จะได้สีแบบ เหมือนกันสองช่องอะไรอย่างนี้ แต่อันนี้มันจะไม่เหมือนกันสักช่องหนึ่งนะคือความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้โอเคนะ ก็ ไปดูยาต่อไปกัน ยา อันนี้ก็ยาเปลี่ยนพื้นผิวเหมือนกันก็เป็นพื้นผิวที่ กำหนดมาแล้วได้มาจากกิจกรรม ก็จะเป็นอันนี้ก็จะมีก้อนหินโลหะ ฟอยล์อะไรพวกนี้แล้วก็ นั่นแหละ แล้วก็น่าจะเปลี่ยนสีด้วยแหละเปลี่ยนสีตามขวดอ่ะอันนี้ก็เป็นม่วง ม่วงเข้มม่วงอ่อนแล้วก็สีขาว คือเปลี่ยนหมดเลยแหละ นี่ยาพื้นผิว อันนี้ยาเปลี่ยนธาตุ อันนี้ยาเปลี่ยนธาตุโดยเฉพาะนะคะก็คือมันจะเป็นเปลี่ยนธาตุคือ น้องมังกรแต่ละตัวจะมีธาตุประจำของธาตุที่สุ่มมากับน้องอยู่แล้วเนี่ย อะไรเงี้ย อันนี้ อันนี้อะไรงี้ น้องต้องอาบน้ำแหละไอ้ตัวนี้ <laughs> ยาเปลี่ยนท่าฉันหายอยู่ในกระเป๋า <laughs> ไปดูอะไรตรงนู้น เนี่ย อันนี้ก็จะเปลี่ยนท่าให้น้องมังกรเป็นอย่างนี้ เป็นธาตุนี้อะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเปลี่ยนธาตุเหมือนกันตรงอันนี้ อันนี้ก็เป็นยาที่ได้มาจากกิจกรรมนะคะ ก็จะเป็น ยา เปลี่ยนสี ก็คือเปลี่ยนสีตาม ไอ้ที่เขาบอกเลยก็คือสีขาว สีขาว แล้วก็สีดำ อะไรอย่างนี้ ก็มียาอะไรอีกเดี๋ยวดูก่อนนะ โอเค ยาตัวต่อไปนะคะ ก็คือยา regen ยา regen ตอนนี้มันมีอยู่2แบบนะคะ คือแบบธรรมดาที่มันเป็นสีแดงๆอ่ะ มันเป็นเวอร์ชั่นเก่าอะนะ อันนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นใหม่ก็จะเป็นขวดสีฟ้าๆอย่างนี้ ยาขวดสีแดงกับสีฟ้านี่มันต่างกันยังไง ขวดธรรมดาก็คือ regen ทั่วไปก็คือเวลาสุ่มมันก็จะเป็นสีแบบ เปลี่ยนสีอ่ะ เคยเห็นไหมไอ้มังกรที่เขาเอามาเปลี่ยนสีอ่ะ ลูกเราก็เป็น regen ตัวเดียว แค่ตัวเดียวนะ ไม่มีตัวอื่นนะจ๊ะ <laughs> เนี่ย เห็นป่ะ ปีกของน้องก็จะเปลี่ยนสี เห็นไหม ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ โอเค โชว์เสร็จแล้ว เดี๋ยวคนอื่นเขาหาว่าอวด อ่ะ แล้วก็ไอ้ขวดสีฟ้า มันต่างกันยังไง ขวดสีฟ้าก็จะทำให้ ไอ้ม่านตาของน้องมังกรอ่ะ มันจะเป็นม่านตาไอ้ธาตุแบบในตำนานนะนะ ก็คือไม่รู้ว่าตำนานแค่ไหน ไม่รู้ว่า ตามละเอียดอะไรขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ ก็แล้วก็ ไอ้ธาตุมันจะเปลี่ยนสีตามธาตุน้องมังกรด้วยเนาะ ถ้าน้องมังกรธาตุอะไรก็จะเปลี่ยนสีไปตามนั้นนะเนาะ โอเค อ่ะ ยาต่อไปก็คือยานี้ ยานี้มันก็จะเปลี่ยนสถานะ เชื่องของน้องมังกร ยาไอสถานะเชื่องของน้องมังกรคืออะไร อย่าพามาดู บังตูกน้องมังกร อันนี้มันจะเป็นในเนี้ย ก็คือเชื่องไม่เชื่องดูตรงนี้ ถ้าไม่เชื่องเป็นเหมือนมังกรป่าก็จะเป็นรูป เท้ามังกร ถ้าเชื่องก็จะเป็นรูป นี้ที่มี เขาเรียกอะไรฮะ ที่คล้องคอ เขาเรียก ปลอกคอ ปลอกคอ มันต่างกันยังไงตรงที่ มันต่างกันตรงที่ไอ tier เนี่ย ไอ XP boost อะไรพวกเนี้ย ถ้าเป็นมังกรที่เชื่อง จะมีปลอก จะเป็นปลอกคอก็จะไม่มี boost ไม่มี XP อะไรให้ ก็คือ0 0นั่นแหละ ส่วนถ้ามังกรที่เป็นป่านี่ ก็จะ มี XP boost ให้บวก 20% อะไรพวกนี้ จริงๆมันก็ ไม่ได้ช่วยอะไรหรอก <laughs> แล้วมาดูต่อไปกันเลย ยาตัวต่อไปนะคะ ยานี้ก็คือยาเปลี่ยนรูม่านตาของน้องมังกรนะ เปลี่ยนรูม่านตาของน้องมังกรคืออะไรก็คืออย่าเปิดให้ดู อันนี้อาบน้ำหน่อยก็ดีนะ ก็คือเห็นไหมไอ้ม่านตาน้องมังกรมันจะเป็นตรงกลาง อันนี้เราเปลี่ยนไปแล้ว ก็คือมันจะเป็น ขีดๆแล้ว ส่วนที่ยังไม่เปลี่ยนมันก็จะเป็นอย่างนี้ เนี่ยเป็นวงกลมวงกลมอย่างนี้ แล้วมันต่างกันยังไงก็คือ ไอ้ม่านตาขีดๆอ่ะมันจะไม่มีแสงออกมา มีออกมาแค่เนี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เดือดเดือดเดือดไอ้ของใครมาบังเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อ อ่ะส่วนที่ไม่เปลี่ยนก็เป็นเงี้ย มันก็จะ แรงๆอย่างนี้หน่อย แต่ละตัวง่วงนอนก็มี ไม่อาบน้ำก็มี โอเค เดี๋ยวมาดูอีก ขวดหนึ่งว่ามียาอะไรอีกนะ ยาตัวต่อไปก็คือ อันยานี้ก็จะทำให้น้องมังกรนะกลายเป็นเด็กลงนะ คือ <laughs> เอาน้องมังกรตัวโตๆกลายเป็น น้องมังกรที่กลายเป็นเด็กอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ยาตัวต่อไป ยาตัวเนี้ยก็คือเป็นยาที่จะเปลี่ยนสีน้องมังกรเป็นสีเดียวกันทั้งหมดทั้ง3ช่องเลยอะไรอย่างนี้ แล้วก็ยาตัวต่อไป ยาตัวนี้ก็จะทำให้น้องมังกร โตขึ้นแบบ 99% คือโตเกือบจะสุดเลยอะคือ อีก 1% ก็สุดได้แล้วอะไรเงี้ย กลับไปก็ยาตัวนี้ อันนี้ก็ยาเปลี่ยนพื้นผิวของน้องมังกรนะคะ เป็น มันจะเป็นพื้นผิวตามที่เขาบอกไอ้ บรรทัดที่ 4-5 แต่ถ้ามันจะได้พื้นผิวอย่างอื่นประมาณ 4% นะ อันนี้ก็เป็นพื้นผิวทั้งสามพื้นผิวก็คือเป็นพื้นผิวเดียวกันหมดเลยอะไรอย่างงี้ ก็ใช้อีพวกนี้ใช้ Robux ซื้อนะ ไหนมียาอะไรอีก อันนี้เราพูดไปยัง น่าจะพูดไปแล้ว อันนี้ยาไอ้นี่นะ ยาเปลี่ยนเพศของน้องมังกรก็คือ เปลี่ยนจากผู้หญิงให้เป็นผู้ชาย เปลี่ยนจากผู้ชายให้เป็นผู้หญิงอะไรพวกนี้อะไร โอเค ก็น่าจะหมดแล้วแหละ ก็สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อน ไว้เจอกันในคลิปหน้า ถ้าชอบก็กดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ถ้ามันมีประโยชน์จริงๆ ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ให้เพื่อนๆเข้ามาชมในคลิปเรา สำหรับวันนี้ไว้เจอกัน คลิปหน้า บ๊ายบาย